สวัสดีครับมาพบกับช่อง Developer.Studio วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารข่าว LUNC วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการพูดคุยนะครับผลกระทบของ LUNC ที่ ในเรื่องกฎ MICA ที่ ตัว LUNC เนี่ยจะโดนถอดออกนะครับจากผลกระทบที่ผ่านมานะครับในช่วงต้นปีจนถึงปลายปีแล้วก็ โดนคาเคนเนี่ยถอดออกจากกระดานแล้วแนวทางเนี่ยนะครับแก้ไขปัญหายังไงแล้วคนในชุมชนคิดยังไงเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ข่าวแรกของ LUNC วันนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องตัวระบบ DeFi ของ Terra Classic นะครับซึ่งทาง DeFi Llama นะครับ ก็ได้แชร์ข้อมูลใน ตัวโปรโตคอลตัวหนึ่งนั่นก็คือ Juris Protocol นะครับบน Terra Classic ซึ่ง DeFi ตัวนี้นะครับ ได้มีการพัฒนาบน Terra Classic แล้วก็ให้มีการ staking แล้วก็ มีการ lending นั่นก็คือการกู้ยืมนะครับโดยเน้นในการพัฒนาระบบนิเวศของ Terra Classic แล้ว DeFi Llama คืออะไรนะครับ DeFi Llama เนี่ยเป็นเว็บไซต์ Aggregator ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่รวมข้อมูล สำหรับ DeFi หรือ Decentralized Finance ไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลของ BSC นะครับ Ethereum Cosmos Solana Avalanche ก็มีหลายๆเชนที่มีอยู่ใน DeFi Llama ในนี้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ย จะดู ในเรื่องของ TVL นะครับ TVL ก็คือ Total Value Lock ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งชี้ว่า โปรโตคอลหรือเชนต่างๆนะครับที่มีความแข็งแกร่งหรือมีความน่าเชื่อถือเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นจุดสำคัญที่จะต้องมาดูยิ่งมีมูลค่า TVL เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะแสดงว่าผู้ใช้เนี่ย มีความเชื่อใจแล้วก็ดูมีความน่าเชื่อถือ ที่มากนะครับ และความหมายของ TVL แบบเข้าใจง่ายๆเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของตัวระบบที่มีการล็อกอย่างเช่น นำเหรียญไป stake นะครับหรือว่านำเหรียญไปทำเป็น liquidity pool หรือ liquidity provider หรืออาจจะนำไปทำเป็นหลักค้ำประกันหรือ collateral นะครับ หรือจะเอาไปใน lending แพลตฟอร์มต่างๆที่อยู่บน DeFi ในส่วนนี้นะครับก็ จะบ่งบอกได้ว่าในตัวเชนหรือว่าตัวโปรโตคอลต่างๆเหล่านี้มีความแข็งแกร่งมากขนาดไหนยิ่งมี ตัว TVL สูงนะครับ ก็เท่ากับมีความเชื่อใจหรือมีความน่าเชื่อถือกับโปรโตคอลนั้นๆ ซึ่งจะแตกต่างจาก TVL ต่ำนะครับ ผู้ใช้เนี่ยก็จะกลัวแล้วอาจจะไม่ยอมรับในตัวโปรโตคอล แต่มันก็มีในเรื่องของการชี้วัดในตัวสภาพคล่องของระบบอีกอย่างนึงนะครับ ยิ่งโปรโตคอลตัวนั้นเนี่ยมี liquidity สูงนะครับ ก็จะมีการเทรดง่ายและตัว slippage เนี่ยก็จะต่ำซึ่งจะแตกต่างกับ ตัวโปรโตคอลที่มี liquidity ต่ำนะครับ ในส่วนเนี้ยราคามันจะกระโดดค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วเสี่ยงที่จะโดนโจมตีอีกด้วย ถ้า Terra Classic หรือ Juris Protocol นะครับ มี TVL ที่เพิ่มมากขึ้น มันก็ทำให้นักลงทุนนะครับ เห็นความเติบโตของ chain แล้วก็ดูทำให้ chain เนี่ยมีความเชื่อถือมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่าง liquidity pool นะครับ สมมุติ LUNC เนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 5 ล้านนะครับ แล้วก็ USTC เนี่ยอยู่ 5 ล้าน รวมทั้งหมดเนี่ยตัว TVL นะครับ ก็จะอยู่ 10 ล้าน อันนี้เป็นการยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ แล้วทำไม LUNC เนี่ยควรจะต้องใส่ใจในเรื่องของ TVL ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการวัดความแข็งแกร่งของ Ecosystem นะครับ แล้วจะทำให้ ผู้ที่เข้ามาลงทุนใหม่ๆนะครับ ในส่วนนี้ก็จะทำให้มีความน่าสนใจช่วย มีการดึงดูดนักลงทุนเข้ามาที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาลงทุนในตัวสภาพคล่องหรือเปิด liquidity provider ตรงนี้มันก็จะทำให้มีผลต่อราคา LUNC ทางอ้อม ซึ่ง TVL เนี่ยถ้ายิ่งสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LUNC หรือ USTC เนี่ยก็จะเพิ่มความแกร่งแล้วทำให้ตัวราคาเนี่ยมีความเสถียรภาพเพิ่มมากขึ้น แต่ข่าวดีก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังมีข่าวเพิ่มเติมของ Juris Protocol โดยการใช้ข้อมูลของ Azbit News เนี่ยนะครับ ก็ได้แชร์ข้อมูลในส่วนที่มีการซื้อขายนะครับ ในวันที่ 25 พฤศจิกาที่ผ่านมาเป็นคู่เหรียญของ Julius แล้วก็ USDC ตรงนี้ก็ มีการเปิดซื้อขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และพูดถึงในเรื่องประเด็นของ USDC เนี่ยก็มีประเด็นที่สำคัญ ซึ่งคนในชุมชน ของ LUNC เนี่ยก็มีการตั้งคำถามแล้วก็ตั้งประเด็นขึ้นมานะครับในเรื่องทางกฎหมายของ LUNC นะว่าจะเป็นไปทิศทางไหน และเราก็มาข่าวที่คุณคริปโตนุได้แชร์ไว้นะครับ ในเรื่องที่ Binance เนี่ยจะยุติการซื้อขาย LUNC ในฝั่งยุโรป ในสิ่งนี้นะครับ มีเหตุผลที่แท้จริงอย่างไรและ พวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะนำ LUNC กลับมาได้แล้วสถานการณ์ หลังจากนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ก็ ให้คนในชุมชนครับได้คบคิดกันนะครับ และในข้อมูลส่วนที่2นะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเขาก็ได้กล่าวถึงว่า เขาจะมีการบล็อกนะครับในการซื้อขาย LUNC ในฝั่งยุโรปเพื่อปฏิบัติตามกฎหมาย MICA นะครับ ซึ่งในกฎเหล่านี้นะครับก็มีความเข้มงวดค่อนข้างมากนะครับในฝั่งยุโรปแล้ว ก็มีการบังคับใช้นะครับในตัว Exchange ต่างๆ แล้วก็รวมถึงการจัดการตัว Stablecoin ที่ ไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานของ MICA นะครับ อย่างเช่น USDT แล้ว ผลลัพธ์นะครับที่เกิดขึ้นกับ LUNC แล้วก็ USDT ทั้งหมดเนี่ยก็จะหายไปในวันที่ 31 มีนา ที่ผ่านมานะครับ ต่อไปมาถึงข้อ 3 นะครับ ว่าทำไม MICA เนี่ยจะต้องจัด ในตัว Stablecoin ที่เป็นโทเค็นอิเล็กทรอนิกส์ซึ่ง มันก็จะมีกฎต่างๆนะครับ อย่างเช่นใบอนุญาตหรือว่าเป็นสมาชิกของในฝั่งยูโรที่ผมเคยเสนอข่าว ไปเบื้องต้นแล้วนะครับ แล้วความต้องการของตัวสกุลเงินที่จะมีการตรวจสอบและมีการติดตามไหนจะกฎในตัว KYC หรือกฎ AML ที่มีความเข้มงวด ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะทำให้ USDT เนี่ย ไม่เป็นไปตามกฎระเบียบ MICA ดังนั้นเนี่ยตัว Binance นะครับก็ไม่มีทางเลือกที่จะต้องถอดออกจากคู่เหรียญ LUNC และสิ่งนี้นะครับทำให้มีผลกระทบกับ LUNC ต่อมาก็เป็นข้อ 4 นะครับ ข้อ 4 เนี่ยก็จะพูดถึงในเรื่องของคู่เหรียญนะครับ อย่าง LUNC แล้วก็ TRY นั่นก็คือคู่เหรียญที่เป็นสกุลเงินของตุรกีนะครับ เมื่อวันที่ 30 ตุลา ที่ผ่านมานะครับ Binance ก็มีการจำกัด ในตัวคู่เหรียญเนี่ยนะครับ คือถ้าเป็นพลเมืองของตุรกีเนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้ในคู่เหรียญนี้ได้แต่ เฉพาะใน Binance ของตุรกีเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะต้องมีการยืนยันแล้วก็ตรวจสอบก็คือมีการ KYC ดังนั้นนะครับผู้ใช้ที่อยู่ในฝั่ง EEA นั่นก็คือในฝั่งยุโรปครับ เป็นเขตเศรษฐกิจยุโรปในส่วนนะครับมันก็จะมีมากกว่า 30 ประเทศ ในส่วนนี้ก็จะถูกล็อกแล้วก็ปิดประตูไปโดยอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นในฝั่งยุโรปก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึง ในฝั่งของตุรกีได้ด้วยเช่นกัน ต่อไปก็มาดูข้อที่ 5 กันนะครับ ข้อที่ 5 เนี่ยก็จะพูดถึง Binance นะครับ ที่จะสามารถนำ LUNC แล้วก็ USDT กลับมา ใช้ในฝั่งยุโรปได้หรือไม่ เว้นแต่ถ้ามีตัว Stablecoin นะครับที่ได้รับอนุญาตจากกฎตัว MICA มันก็จะมี 3 สิ่งนี้นะครับที่จะต้อง ผ่านกฎนะครับ กฎแรกเนี่ยนั่นก็คือEU License นะครับก็จะเป็นในเรื่องของกฎหมายทรัพย์สินดิจิตอล ที่อยู่ในฝั่งของยุโรปนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นในการบังคับใช้ทุกตัว Stablecoin ที่ให้บริการในฝั่งยุโรปตอนนี้นะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ก็จะ ได้รับอนุญาต ในกฎ MICA แต่มันก็จะต้องผ่านอีกกฎหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Regulatory Oversight ซึ่งเป็นการกำกับดูแลโดยหน่วยงานรัฐนะครับในฝั่งยุโรป บริษัทไหนหรือองค์กรไหนนะครับ ที่ออกเหรียญตัว Stablecoin เนี่ยจะต้อง มีการตรวจสอบ กับ หน่วยงานรัฐของในฝั่งยุโรปนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยมันก็มีหลาย ๆ อย่างครับอย่างเช่นความปลอดภัยของตัวระบบนะครับการป้องกันการฟอกเงิน การคุ้มครองสำหรับลูกค้าหรือว่าการรายงานในตัวสถานะการเงิน รวมถึงทั้ง ความเสถียรภาพของเหรียญต่างๆที่ ออกมาโดยให้รัฐนะครับมีการตรวจสอบแล้วก็มีการกำกับดูแลไม่ใช่จะออกตามเหรียญอำเภอใจได้นะครับในส่วนนี้ก็ จะต้องมีการยินยอมจากรัฐนะครับซึ่งจะต้องตรวจสอบ บัญชีเป็นประจำด้วย และข้อสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ Reserve Transparency นะครับหรือความโปร่งใสของเงินสำรอง ในส่วนนี้นะครับในกฎ MICA เนี่ยก็จะต้องมีการแสดงหลักฐานในการสำรองแบบ1ต่อ1นะครับถ้าออกเหรียญ100 เราก็จะต้องมีสำรอง 100 เช่นกัน ในการเปิดเผยข้อมูลแบบนี้นะครับ จะต้องมีการตรวจสอบของ Audit ด้วย แล้วก็มีการรายงานแบบรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน แล้วก็ รายปีนะครับ ในส่วนนี้ มันก็จะทำให้ มีความน่าเชื่อถือนะครับ ดังนั้นในทรัพย์สินที่มีการค้ำประกันเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้าง แล้วอยู่ที่ธนาคารไหนบ้าง ในตัวสภาพคล่องเนี่ยเป็นอย่างไร แล้ว audit นะครับใครเป็นผู้ตรวจสอบ ในสิ่งนี้นะครับที่ทำให้ตัว USDT เนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านในกฎตัว MICA เนี่ยได้ ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะต้องถอดออกในฝั่งยุโรปนะครับ แล้วข้อ 6 เนี่ยก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะในหัวข้อนี้ที่ Binance สามารถที่จะแสดงรายการ LUNC BTC หรือ LUNC Ethereum ในฝั่งยุโรปได้ในทางทฤษฎีนะครับ ย้ำไว้ก่อนว่าเป็นในทางทฤษฎี แต่ Binance เนี่ย ที่ไม่แสดงรายการ ในส่วนนี้เพราะเหตุใดนะครับ เพราะว่าเหตุอาจจะเป็นในเรื่องของสภาพคล่องที่มีจำกัด ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของสภาพคล่องใน pool ภายใน แล้วก็ในตัวระบบต่างๆที่มีการซื้อขายแบบ spot นะครับปริมาณซื้อขาย ที่มีน้อยมากจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ราคา เกิดการสวิงได้เยอะนะครับ นั่นหมายความว่า ในตัวสภาพคล่อง LUNC ในฝั่งยุโรปเนี่ยอาจจะมี เหมือนแบบน้อยมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่มีการรองรับในคู่เทรดแบบ Spot Market ดังนั้นนะครับวิธีแก้ไขปัญหาเนี่ยก็จะต้องหันไปพึ่งพา DEX ของในฝั่งของ Cosmos นะครับแล้วก็อาจจะทำในเรื่องของ Utility ที่ใช้งานได้จริง แล้วอาจจะมีการพัฒนา Ecosystem อย่างเช่นการพัฒนาเกมพัฒนา DEX ต่างๆหรือว่าในตัวระบบ System ของการ burn ต่างๆเหล่านี้ก็สามารถที่จะ ดึง Liquidity กลับมาได้นะครับถ้าเป็นคู่เหรียญ LUNC แล้วก็ USTC หรือว่า LUNC Ethereum ดังนั้นครับวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับมันก็ยังสามารถที่จะแก้ไขได้ และใน คู่เทรดเหล่านี้นะครับอย่างเช่นตัว Ethereum เนี่ย ในกฎ MICA นะครับก็สามารถที่จะผ่าน ได้ง่ายกว่าตัว Stablecoin บางตัวซะอีกซึ่ง ในส่วนนี้นะครับอาจจะ LUNC เนี่ยอาจจะต้องหันกลับมา เน้นไปทาง DEX แล้วก็พัฒนา Ecosystem ของ Cosmos แล้วก็ของตัวเองนะครับแบบเป็นจริงเป็นจัง ในการดึงสภาพคล่อง ให้กับ LUNC นะครับที่มีการจับคู่ LUNC BTC หรือว่า LUNC Ethereum เนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติต่างๆนะครับอย่างแรกเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของ Base Asset นะครับที่มีความน่าเชื่อถือสูงอย่างเช่น BTC แล้วก็ Ethereum นะครับในส่วนนี้อาจจะต้อง มีอย่างเหมาะสมนะครับและในส่วนต่อไปอาจจะเป็นในเรื่องของ Cross Chain นะครับที่มีบิตแบบปลอดภัยอย่างเช่น ในตัว Hyperlane โดยส่วนนี้ครับมันก็อาจจะช่วยได้ ในระดับหนึ่งนะครับแต่ในสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือ Utility ภายในที่ใช้ได้จริงอย่างเช่นเกม NFT Market หรือว่า Lending Staking แล้วก็ตัวระบบต่างๆที่มีการ burn หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของใน การเปิด ของ Liquidity Provider หรือว่าทำในเรื่องของ APR ที่มีค่าที่สูงอย่างขั้นต่ำๆนะอาจจะ 15% หรือว่า 30 หรือ 40% ขึ้นไปนะครับใน DEX แล้วก็ ในส่วนนี้อาจจะทำให้แบบผู้ลงทุนเนี่ยเข้ามาสนใจนะครับในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่ มองในเรื่องนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นข้อ 7 ก็จะพูดถึงตัว Exchange ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เกาหลีหรืออเมริกาเนี่ย ในสถานการณ์เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ ดูแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะ เพราะว่ามันมีผลกระทบทางด้านกฎหมายต่างๆ ที่กำลังดำเนินการอยู่ของตัว Terraform Lab และคุณโดควอนนะครับ ในส่วนคดีความเดี๋ยวอาจจะไปพูดในท้ายคลิปนะครับ แต่ในส่วนนี้มันก็ต้องมีความ ระมัดระวังกันมากนะครับสำหรับคนในชุมชน เพราะว่าถ้าคดียังไม่จบเนี่ยนะครับ ในส่วนนี้มันก็ยังไม่เคลียร์นะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไป เชื่อมโยงกับ Terraform Lab ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องรอให้คดีเนี่ย มีการตัดสินที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ต่อไปก็เป็นข้อ 8 นะครับ ข้อ 8 เนี่ยก็จะพูดถึง คนในชุมชนนะครับ ในฝั่งยุโรปเนี่ยจะเหลืออะไรบ้าง สิ่งที่ทำได้นะครับนั่นก็คือการที่ถือหรือ holder อยู่นะครับ อาจจะสามารถที่จะฝากได้ถอนได้ แต่ไม่สามารถที่จะซื้อขายได้นะครับ เพราะว่า มันก็จะติดอยู่ในกฎของ MICA นะครับ ดังนั้นเนี่ยในเส้นทางที่จะต้องออกไปนั่นก็คือ DEX นะครับ ก็ LUNC เนี่ยไม่ได้ตายนะครับ แต่เพียงติดอยู่ในเรื่องของกฎระเบียบต่างๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับตัวไปตามสถานการณ์นั้นๆในส่วนเนี้ย มันก็จะต้องมีการพัฒนาในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบหรือว่าความยืดหยุ่น ของ ตัว Proposal นะครับที่ยื่นแล้วทำให้ตัว LUNC แล้วก็ USTC นะครับอยู่รอดในณสถานการณ์ในปัจจุบัน และข้อ 9 เนี่ยเขาก็เหมือน ฝากเอาไว้นะครับในลิงก์ที่มีความละเอียดยังไงเพื่อนๆเนี่ยก็ลองเข้าไปอ่านดูนะครับ ในส่วนเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของเชิงความรู้ที่ คนในชุมชนเนี่ยได้แชร์ไว้นะครับเพื่อนๆ คราวนี้เรามาต่อกับการอัปเดตในตัวระบบนะครับ โดยการใช้ข้อมูลของ Orbit Lab ก็ได้พูดถึงในการพัฒนานะครับในการอัปเกรดของเครื่องมือ Terra Classic Cosmos SDK เวอร์ชัน3ขออภัยครับ 0.53 นะครับ ทาง Orbit Lab เนี่ยเขาก็ได้บอกนะครับว่าตอนนี้เขามีการ test หรือทดสอบระบบต่างๆนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าในการอัปเกรดทั้งหมดนะครับที่ อยู่ใน list ครับไม่ว่าจะเป็น IBC v2 Cosmos SDK นะครับ v 0.53 แล้วก็ Wasmd v 0.54 ในส่วนนี้นะครับ ถ้ามีการอัปเกรดเนี่ย เสร็จสิ้นเนี่ยนะครับก็น่าจะ ประมาณ อาทิตย์นี้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าการดำเนินการเนี่ยจะอยู่ในช่วง 2 สัปดาห์นะครับ ตอนที่เขารายงานเนี่ยก็คือในช่วงวันที่ 17 พฤศจิกา รวมแล้วเนี่ยครับก็น่าจะจบที่สัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็เรามาดูที่ระบบกันนะครับ และในส่วนของ Terrace นะครับก็จะยังอยู่ในเวอร์ชัน 3.60 นะครับแล้ว Cosmos SDK ที่เพื่อนเห็นนะครับก็จะอยู่ที่ v 0.47 นะครับนี่ก็คือการเช็คคร่าวๆนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนเช็คไม่เป็นว่าในการอัปเกรด ในส่วนต่างๆเหล่านี้เช็คยังไงนะครับในส่วนนี้ผมก็เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของการเช็คในตัวเวอร์ชันต่างๆในส่วนนี้ก็ เดี๋ยวรอดูสิ้นสัปดาห์นี้นะครับว่า หลังจากการอัปเกรดเนี่ยในตัวระบบจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข่าวในเรื่องกฎหมายของคุณโดควอนกัน และในส่วนนี้ก็เป็นการแชร์ข้อมูลของคุณหนึ่งแฮนซัมนะครับที่มีการตั้งข้อสังเกตบางอย่างนะครับ มันมีบางอย่างที่แปลกๆเกิดขึ้นเรื่องราวของ Luna และ UST นะครับขณะที่โดควอนเนี่ยกำลังถูกผู้พิพากษาสหรัฐนะครับมีการลดโทษนั่นก็คือทางฝ่ายทนายของโดควอนเนี่ยอยากให้ลดโทษเหลือแค่ 5 ปีนะครับแต่ฝ่ายอัยการเนี่ยนะครับ ก็มีการคัดค้านอยากให้มีการจำคุก 12 ปีแต่ในส่วนนี้ก็ต้อง รอผลตัดสินกันอีกทีนะครับว่าโทษแท้จริงแล้วเนี่ยจะ กี่ปีและ ข้อแตกต่างนะครับการจำคุก สูงสุดเนี่ยนั่นก็คือ 40 ปีและอัยการเกาหลีก็ กำลังมีการผลักดันในเรื่องนี้นะครับและ2ศาลเนี่ยนะครับมีเส้นเวลาที่แตกต่างกันสำหรับชายคนหนึ่ง ที่อยู่ตรงกลางระหว่างการล่มสลายของสกุลเงินดิจิตอลและสกุลเงินทั่วโลกนะครับในส่วนนี้มันมีผลกระทบ เหมือนเป็นโดมิโนและคำถามนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับหลังจากนี้ว่าทำไม มันถึงต้องมีการตัดสินในช่วงนี้และจังหวะนี้นะครับก็ต้องมาดูว่ากลยุทธ์เนี่ยมันมีการคำนวณอย่างไรนะครับและผลกระทบ ที่อาจจะไม่ชัดเจนแต่ก็ ไม่ได้มีความแน่นอนเช่นเดียวกันนะครับหลังจากนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับ LUNC แล้วก็คุณโดควอน ถึงมันจะไม่มีความเกี่ยวพันกันนะครับ ในโดยตรงเนี่ยแต่มันก็มีการเกี่ยวพันกันทางอ้อมและผู้ที่ ทำเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่คุณโดควอนคนเดียวที่เป็นคนทำนะครับ ถ้ามีการฉ้อโกงจริงๆในลักษณะแบบนี้มันจะต้องทำกันเป็นทีมแล้วก็ดูในเรื่องของ transaction ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ และในทางกลับกันเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของการโจมตีหรืออุบัติเหตุที่ทำให้ตัวเหรียญเนี่ยมันล่ม อย่างแรกอาจจะเป็นในเรื่องของความประมาทนะครับที่ อาจจะไม่คาดคิดนะครับว่าจะมีคนโจมตี ถ้าเพื่อนๆได้ตามนะครับ ในเรื่องของการโจมตีเนี่ย ก็เคยมีคนออกมาชี้แจงนะครับอย่างเช่นคุณจาขอบไกตะเคียนนะครับที่เป็น dev เก่าแก่คนหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ในฝั่งของ Cosmos ตรงนี้เขาก็เคยชี้แจงและผมก็เคยเสนอข่าว ไปแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะลองแปะลิงก์ไว้กับเพื่อนๆ เข้าไปดูนะครับว่าขั้นตอนเป็นอย่างไร และสุดท้ายนะครับ ใครที่เป็นคนโจมตีเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือถ้าหลังจากการตัดสินเนี่ย LUNC จะเป็นยังไง และเพื่อนๆนะครับคิดเห็นกันยังไงกับ ในเรื่องนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะสำหรับข่าว LUNC ใน ช่วงนี้ก็มีทั้งข่าวในเชิงลบแล้วก็เชิงบวกนะครับสำหรับ LUNC ในข่าวลบเนี่ยก็จะหมายถึงในเรื่องของการถอดเหรียญออกต่างๆในฝั่งยุโรปนะทำให้สภาพคล่อง ของ LUNC ในฝั่งยุโรปอาจจะน้อยลงนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้ามองในผลบวกนั่นก็คือ LUNC เนี่ยจะต้องกลับมาหา Decentralized ที่จะต้องพัฒนาต่อไปนะครับ และในช่วงนี้ราคาก็ค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับแล้วก็ ยังมีในเรื่องของความที่ไม่แน่นอน ในตลาดนะครับอาทิตย์นี้ก็คอยจับตาดูในเรื่องสำคัญหลายๆข่าวนะครับของเฟดที่จะมีการประกาศหลายๆอย่างตรงนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะแต่อาทิตย์นี้ค่อนข้างที่จะผันผวนแน่นอนนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ทำไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดเพื่อนๆแล้วก็นักลงทุนควรศึกษาแล้วก็พิจารณาข้อมูลอย่างรอบคอบนะครับเพราะโลกคริปโตมีข่าวสารที่หลากหลายมีข้อมูลที่มากมายยังไงเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะคลิปนี้เป็นคลิปเพื่อการศึกษา แล้วก็เสนอข่าวสารข่าว UNC ถ้าท่านเพื่อนนะครับชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง หวังว่าข้อมูลจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในการนำเสนอข่าว เพื่อนๆอยากให้ผมทำเรื่องอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยเสริมข้อมูลแล้วก็แชร์ข้อมูลกันได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ